สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่บอสตั้ม Channel นะครับ กับบอสตั้มอสังหานะครับ วันนี้จะมีเรื่องเล่าที่ดินทำเลทอง EEC Zone เป็น EP 008 นะครับ มานำเสนอนะครับ เป็นแปลงที่ดินนะครับผม 35 ไร่ 2 ตารางวานะครับ อยู่ตรงวังประดู่นะครับผม วังประดู่อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นทำเลทองจริงๆนะฮะมันมีทั้งหมด 2 ฟุตแดงนะฮะถนน2ฟุตแดง หน้าแปลงนะติดถนนนะครับถนนกว้าง 8 เมตรนะครับ แล้วก็ส่วนหน้าแปลงนะครับที่ติดถนนนะครับอยู่ที่ 170 เมตรครับผม ก็เข้าไปลึกอีกนิดนึง 65 เมตรนะครับด้านขวานะครับ ยาวเลยนะฮะ 400 เมตรครับผม ส่วนด้านหลัง 90 เมตรนะครับ ด้านซ้ายส่วนหนึ่ง225 เมตรครับ ส่วนที่ 2 50 เมตรครับ และส่วนที่ 3 220 เมตรเลยนะครับ บอกเลยว่าแปลงนี้นะฮะมีพื้นที่ใช้สอยนะครับมากมายนะครับข้อมุมของแปลงนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมค่อนข้างจะเป็นผืนผ้าลึกเข้าไปด้านในนะฮะเหมาะสำหรับทำโครงการหมู่บ้านนะครับ หรือขึ้นคอนโดได้เลยนะฮะผังสีเป็นผังสีเหลืองนะครับผมผังสีเหลืองทางด้านหลังนะฮะเป็นมีลำรางธรรมชาตินะครับ ซึ่งเหมาะมากสำหรับทำโครงการนะครับสามารถระบายน้ำลงมาได้เลย แล้วก็ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนสำหรับแปลงนี้นะฮะด้านหลังนะครับ ด้านหลังติดถนนวังประดู่นะครับ วังประดู่ถนนวังประดู่จะเชื่อมต่อ 3191 นะครับ ถนน 3191 ซึ่งจะเชื่อมกับนิคมมาบตาพุดนะครับ มุ่งสู่อำเภอปลวกแดงนะครับ ผ่านถนนหลัก 2 เส้นนะครับ สุขุมวิทและ 36 นะครับบอกเลยว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นธรรมชาติสุดๆนะฮะอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำห่างไปประมาณ1กิโลเมตรนะครับ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็รายล้อมด้วยธรรมชาติสีเขียวนะครับเหมาะสำหรับทำหมู่บ้านนะครับขึ้นโครงการหมู่บ้านขึ้นโครงการคอนโดนะครับ หรือจะเป็นโกดังก็ได้นะครับ โกดังก็ได้เหมาะมากนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะฮะอยู่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชม ทำเลนะครับว่าติดนิคมยังไงนะฮะ ตรงนี้เป็น layout รวมนะครับถ้าเรามองจากด้านหลังนะครับ ส่วนนะครับน้ำไฟนะครับห่างไป150 เมตรนะครับ สามารถจ้ำเข้าสู่พื้นที่ดินได้เลย นะครับเข้าสู่พื้นแปลงได้เลย เพียงแค่ 150 เมตรเท่านั้นนะครับเราจะทำโครงการหมู่บ้านขึ้นคอนโดหรือเป็นโกดังนะฮะ ไฟ3เฟสนะครับ ส่วนน้ำเป็นของกฟผ.นะครับ ส่วนนิคมที่ติดรอบๆพื้นที่แปลงครับ WHA 4นะครับห่างไปประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับผม WHA 2นะครับและ1นะครับผมห่างไปประมาณ 21 กิโลเมตรนะครับ นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับห่างมาอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลเมตรครับ ส่วนพินทอง 1 2 3 4 5นะครับห่างออกไปประมาณ 22 และ 25 กิโลเมตรนะครับและข้อที่สำคัญเลยนี่ครับนิคมอมตะซิตี้นะครับอมตะซิตี้โซนจีนห่างมาอยู่ประมาณ 18 กิโลเมตรครับแล้วก็ท่าเรือฉบังห่างที่ 45 กิโลเมตรนะครับ มุมสูงนี้เรากำลังเห็นว่าเขากำลังปรับ ทัศนียภาพนะครับของอ่างเก็บน้ำนะครับ ให้เป็น ธรรมชาติแล้วก็เป็นสวนสาธารณะเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจนะครับตอนนี้ นะครับอันนี้คือถนนเส้นวังประดู่นะครับผมเชื่อมไปที่ถนน 3191 นะครับซึ่ง 3191 จะเชื่อมกับ 3013 นะครับ ครับผมบอกเลยนะครับว่าแปลงนี้นะฮะเป็นแปลงที่ดินที่สวยสุดๆนะครับว่า จะซื้อเก็บทำกำไรในอนาคตก็ดีนะครับเพราะว่า รายล้อมนะครับด้วยอุตสาหกรรมที่กำลังขยายตัวเข้ามาสู่แปลงที่ดินผืนนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นนิคมอมตะซิตี้โซนจีนนะครับซึ่งกำลังขยายพื้นที่เข้ามาใกล้แปลงนี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับแปลงนี้นะครับราคาปัจจุบันณตอนนี้อยู่ที่2.5 ล้านนะครับ2.5 ล้าน ถ้า2.5 ล้านนะครับซื้อเก็บทำกำไรนะครับคาดว่ากลางปีนี้น่าจะ ดีดตัวขึ้นไปถึง3 ล้านเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าทำเลดีทำเลทองสุดๆตอนนี้เลย นะครับหรือว่าจะซื้อทำโครงการหมู่บ้านก็ได้ นะครับดีมากแล้วก็คอนโดนะครับเพราะว่าน้ำไฟนะครับมี อยู่ ตรงหน้าแปลงใกล้ๆเลยนะครับ ประมาณ 150 เมตรเท่านั้นเอง นะครับโอเคสำหรับเรื่องเล่าที่ดินทำเลทองนะครับ EEC Zone นะครับกับผมบอสตั้มอสังหา 0617926999 0617926569 วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกัน EP ใหม่นะครับสำหรับจะพาไปชมที่ไหนก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมบอสตั้มอสังหาสวัสดีครับผม